เหตุของปัญหาทั้งหมดถ้าสหรัฐอเมริกาไม่แก้จากจุดเริ่มต้น นะครับคือการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกันจะเป็นปัญหาใหญ่นะครับและมันจะบานปลายเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สาม อย่างแน่นอนเหมือนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สองที่มีเป้าหมายหลักคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะเรื่องของเศรษฐกิจคงเป็นเรื่องใหญ่ฮะที่กำลังเกิดปัญหาในสหรัฐอเมริกาซึ่งมีการวิตกว่าจะเกิดการล่มสลายครั้งใหญ่ โดยเฉพาะเรื่องของฐานการเงินในสหรัฐอเมริกา เริ่มต้นก็ปรากฏว่าบริษัท เอช เอส บี ซี นะครับตัดสินใจซื้อ SVB นะ ของอังกฤษนะครับราคาหนึ่งปอนด์หลังจากเจรจากันข้ามวันข้ามคืนนะ ต่อลมหายใจสตาร์ทอัพนะฮะ เมืองผู้ดี สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าบริษัท เอช เอส บี ซี ยักษ์ใหญ่ แถลงซื้อธนาคาร Silicon Valley Bank นะครับหรือ SVB สาขาในอังกฤษในราคาแค่หนึ่งปอนด์ <coughs> เกิดขึ้นหลังจากที่มีการเจรจา เคร่งเครียดเกิดขึ้นในช่วงข้ามคืนสร้างความโล่งใจให้บรรดาสตาร์ทอัพนะครับไฮเทคอังกฤษกันทั่วหน้าลูกค้ายังสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้ต่อไปตามปกติ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของอังกฤษยืนยันข้อตกลงที่ดี ให้หลักประกันกับเงินฝากกับลูกค้าโดยไม่ต้องใช้เงินภาษีของประชาชน สำนักข่าว บี ซี เอ็น บี ซี นะครับรายงานว่า เอช เอส บี ซี ตัดสินใจรวมกิจการกับ SVB สาขาอังกฤษด้วยเงินหนึ่งปอนด์ ทั้งทรัพย์สินหนี้สินของธนาคาร Silicon Valley Bank นะครับ ในสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นบริษัทแม่ไม่รวมอยู่ในข้อตกลงนะครับซึ่งเป็นวันที่ผู้กำกับสหรัฐอเมริกาเข้ามาควบคุมกิจการของ SVB ในอเมริกาพบว่าธนาคาร SVB อังกฤษ มีหนี้อยู่ราวประมาณ ห้าจุดห้า ล้านปอนด์และมีเงินฝากราว หกจุดเจ็ด พันล้านปอนด์นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะเกรงไฟลามทุ่งฮะ ทำเนียบขาวนะครับจับตานะครับ First Republic นะครับกับแบงก์เล็กๆหวังระวังล้มเป็นโดมิโนเหมือน SVB ทำเนียบขาวกำลังจับตาอย่างระมัดระวังต่อสถานการณ์ธนาคาร First Republic นะครับ ซึ่งเป็นธนาคารขนาดเล็กกว่าอื่นๆจากการเคลื่อนไหวของผู้ฝากเงินนะครับหลังจากการล้มครืนของ Silicon Valley Bank เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจากการเปิดเผยของเจ้าที่รายหนึ่ง นะครับเมื่อถามว่ามีอันตรายจากภาวะการแห่ถอนเงินธนาคารท้องถิ่นอื่นๆหรือไม่เจ้าที่บอกว่าธนาคาร ของสหรัฐอเมริกาตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมมากเมื่อเปรียบเทียบกับหากไม่มีการดำเนินการใดๆและพวกผู้ค้าเงินคงมั่นใจได้ว่าเงินฝากของพวกเขานั้นจะได้รับการปกป้อง นะครับในขณะที่วิกฤตอัตราเงินเฟ้อนะครับหรือธุรกิจแบงก์พังครืนนะครับธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเจอทางสองแพร่งจัดการปัญหาที่ตนเองเป็นคนก่อ สื่อมวลชนฮะของ ยุโรปฮะก็ได้ทำรายงานบอกว่าการพังครืนฉับพลันของ Silicon Valley Bank นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำให้ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟดหยุด วัฏจักรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปัจจุบันเร็วกว่าความคาดหมายแต่ขณะเดียวกันการเคลื่อนไหวดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อความพยายามของเฟดในการสยบสภาวะเงินเฟ้อในระดับสูงนะครับพวกนักลงทุนและนักวิเคราะห์ซึ่งคาดการณ์ว่าเฟดจะเร่ง เร็วในอัตราขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดอัตราเงินเฟ้อเวลานี้ได้กลับลำคำทำนายและตอนนี้มีบางส่วนถึงขั้นประณามว่าธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาอาจจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ ตามเดิมในที่ประชุมในนัดถัดไปในสัปดาห์หน้า นะครับในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินออกโรงแห่งชี้เหตุท่อก๊าซ นะวางระเบิดท่อก๊าซนอร์ดสตรีมเป็นฝีมือ ระดับรัฐนะครับเมินตอบตะวันตกนะโยนบาปใส่กลุ่มโปรยูเครน ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียบอกว่าเหตุ ระเบิดก่อความเสียหาย แก่ท่อลำเลียงท่อก๊าซนอร์ดสตรีมเมื่อปีที่แล้วนะครับดำเนินการในระดับรัฐ ปฏิเสธสมมติฐานที่พวกฝักใฝ่ยูเครนกลุ่มหนึ่ง นะครับอยู่เบื้องหลังพฤติกรรมเหตุการณ์โดยระบุไร้สาระโดยสิ้นเชิง ซึ่งก่อนหน้านี้นักข่าวสหรัฐอเมริกาก็ออกมาเปิดโปงนะฮะว่าเป็นฝีมือของสหรัฐอเมริกาเอง หนุ่มจีนถึงขั้นช็อกเลยทีเดียวฮะตรวจครรภ์เป็นเพื่อนเมียฮะ พลิกกลับขึ้นสองขีดตกใจนะฮะแบบนี้ฝ่ายชายตั้งท้องใช่หรือไม่ นะครับชายคนหนึ่งเข้ารับการตรวจครรภ์เป็นเพื่อนภรรยาแต่กลับขึ้นสองขีด สร้างความตกอกตกใจแก่เจ้าตัวนะฮะนึกว่าตนเองตั้งท้องแต่พอมาทราบภายหลังว่ามันไม่ได้เป็นดังที่เขาสันนิษฐานแต่ความจริงเลวร้ายกว่านั้น หมอพบนะครับว่าท่อทางเดินปัสสาวะของ จีนคนจีนรายหนึ่งนะครับได้พบคู่รักนะครับ คู่หนึ่งซึ่งฝ่ายชายมาตรวจครรภ์เนื่องจากฝ่ายหญิงประจำเดือนไม่มาหลังทั้งสองมีเพศสัมพันธ์กันโดยไม่สวมถุงยางอนามัย แต่กลับเกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันฝ่ายชายยอมตรวจครรภ์เป็นเพื่อนแฟนสาวแต่ผลที่กลับมาคือสองขีด นะครับนายแพทย์เชนนะครับได้เล่าเรื่องราวบน แพนเฟขอไปฮะแฟนเพจนะครับว่าเร็วนี้ที่คลินิกก็มีคนมาตรวจนะครับ แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันอย่างไม่ปลอดภัยแฟนสาวประจำเดือนไม่มาแล้วหนึ่งเดือนจึงพามาคลินิกยืนยันว่าฝ่ายหญิงกำลังตั้งครรภ์หรือไม่ โดยทำการตรวจสอบแต่ด้วยฝ่ายหญิงดูหวาดกลัวฝ่ายชายจึงตัดสินใจ ตรวจเป็นเพื่อน นะครับ นายแพทย์ก็อธิบายว่าความเข้มข้นในร่างกายอยู่ในระดับสูงผลตรวจอาจขึ้นสองขีดแต่คุณต้องดูข้อมูลบนโลกออนไลน์ จะพบข้อตอบว่าผลจากการเป็นมะเร็งอัณฑะซึ่งผู้ชายเป็นเนื่องจากการเป็นมะเร็งอัณฑะ จะเพิ่มระดับผลการตั้งครรภ์ขึ้นเป็นสองขีดซึ่งซึ่งถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมันเป็นเรื่องร้ายแรงยิ่งกว่าคุณไม่มาพบแพทย์ ประชาชนทั่วไปไม่สามารถตรวจด้วยตนเองว่าเป็นมะเร็งอัณฑะหรือไม่ถ้าคุณขึ้นสองขีดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการพบแพทย์ ไม่ใช่มัวแต่ตรวจว่าตั้งครรภ์หรือไม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหมอแบบนั้นสุดท้ายไปตรวจเจอมะเร็งอัณฑะแทน นะครับหนุ่ม เงินเดือนเฮขึ้นมาทันทีฮะบริษัทญี่ปุ่นเตรียมขึ้นค่าแรงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีสู้วิกฤตอัตราเงินเฟ้อ บริษัทยักษ์ใหญ่ใน ญี่ปุ่นประกาศขึ้นค่าแรงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีโดยเป็นผลสืบเนื่องมาจากการเจรจา กับสหภาพแรงงานและตอบรับนโยบายของนายกรัฐมนตรี นะครับฟูชิโอะคิชิดะที่เรียกร้องภาคเอกชนปรับขึ้นค่าตอบแทนให้สอดรับกับสภาวะเงินเฟ้อที่กำลังพุ่งสูงขึ้น ในขณะที่ เสียเพื่อนไปอีกรายฮะปรากฏว่าผู้นำของฮอนดูรัส เล็งตัดสัมพันธ์กับไต้หวันและไปร่วมทำการจับมือกับจีนแทน ประธานาธิบดีชิโอมาราคาสโตรนะครับแห่งดูรัส บอกว่าเธอได้รับคำสั่งนะให้ รัฐมนตรีต่างประเทศเตรียมขอสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับจีนอย่างเป็นทางการในการเคลื่อนไหวที่ทำให้ไต้หวันเหลือพันธมิตรทางการทูตน้อยลงไปเรื่อยๆ ในขณะที่ เจียง เยือนหยงนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญการเปิดโปงเรื่องโรคซาในจีน ปรากฏว่าเสียชีวิตด้วยวัย เก้าสิบเอ็ด ปี เจียงเยียนหยงนะครับอดีตศัลยแพทย์ทหารซึ่งเคยออกมาเปิดโปงการแพร่ระบาดโรคระบบทางเดินหายใจแบบเฉียบพลันหรือโรคซาร์ในจีนเมื่อปี สองพันสาม เสียชีวิตลงแล้วด้วยวัย เก้าสิบเอ็ด ปี เจียงได้รับการยกย่องว่าปกป้องชีวิตผู้คนได้เป็นจำนวนมากจากการที่เขาเขียนจดหมายตีแผ่ในช่วงที่โรคซาร์เริ่มระบาดใหม่ๆโดยระบุว่าเจ้าที่ในจีนขณะนั้น นะครับพยายามปกปิดข้อมูลดูเหมือนว่าสถานการณ์ไม่ได้ร้ายแรงแต่อย่างใดนะครับในขณะที่ศาลเนเธอร์แลนด์ก็มีคำสั่งจำคุก และก็ปรับหนุ่มคนหนึ่งฮะปรากฏว่าแอบถอดถุงยาง ก่อนสอดใส่นะครับอวัยวะเพศ ชายชาวเนเธอร์แลนด์ถูกสั่งลงโทษจำคุกและปรับฐานแอบถอดถุงยางอนามัยก่อนสอดใส่โดยไม่รับความเต็มใจจากคู่นอน ถือเป็นเคสแรกของประเทศฮะซึ่งเป็น ชายเชื้อสายวัยของซีเรียวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้ รับสารภาพผิด นะครับข้อหาบีบบังคับหลังจากที่แอบถอดถุงยางทั้งๆที่คู่นอนนะครับได้ตั้งเงื่อนไขปฏิเสธการมีสัมพันธ์โดยไม่ใส่ถุงยางแต่ต้นฮะซึ่งปรากฏว่าศาลก็ สั่งจำคุกสามเดือนโดยไม่รอลงอาญาและสั่งปรับจำนวน หนึ่งพัน ยูโรในทันที นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็สื่อนอกก็มีการตีข่าว ไทยกำลังเร่งทำการค้นหา กระบอกกัมมันตรังสีฮะ ซีเซียม หนึ่งสามเจ็ดที่ปรากฏว่าเกิดการสูญหายเกิดขึ้น สื่อตะวันตกฮะ ตีข่าวไทยกำลังเร่งค้นหากระบอกกัมมันตรังสีอันตรายซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดสูญหายไปจากโรงงานไฟฟ้าแห่งหนึ่งในจังหวัด ปราจีนบุรีเตือนประชาชนอย่าเปิดกระบอกนะครับอย่าง ในเชิงงานวิเคราะห์หาความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน นะครับและรัสเซียที่กำลังขยายตัวมากยิ่งขึ้นนะแต่ละฝ่ายก็เริ่มมีการแบ่งฝ่ายแบ่งพวกชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นฮอนดูรัสนะครับก็ประกาศไปยืนข้างของจีนยกเลิกจับมือกับทางไต้หวันนะหลังจากที่ไต้หวันไปยืนฝั่งของสหรัฐอเมริกาซึ่งฮอนดูรัส เลือกเลือกนะฮะประโยชน์ของประเทศของตัวเองเป็นสำคัญ นะครับในยามที่สภาวะเศรษฐกิจของยุโรปกำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจฮะการควบรวมกิจการนะครับของ SVB นะครับซึ่งปรากฏว่ามีบริษัทนะหรือธนาคาร เอช เอส บี ซี เนี่ย เข้าทำการ ซื้อ ในราคาแค่หนึ่งปอนด์ไว้เนี่ยเป็นการพยุงสถานการณ์เศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกา ในขณะเดียวกันตอนนี้มีธนาคารอย่างน้อยสองแห่งในสหรัฐอเมริกาล้มไปแล้วนะครับทั้ง Silicon Valley แล้วก็ทั้ง Signature ตอนนี้ก็มีแนวโน้ม ว่าธนาคาร First Republic นะครับ จะมีการล้มลงอีกซึ่งนะครับทำเนียบขาวก็กำลังทำการจับตามองโดยภาพรวม จนถึงขณะนี้สถานการณ์เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกากำลังตกต่ำอย่างต่อเนื่องฮะ Silicon Valley นะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับการให้ทุนพวกสตาร์ทอัพในการกู้ยืมนะฮะตอนนี้ถึงแม้ว่าจะได้ธนาคาร เอช เอช บี ซี มานะครับใน ลอนดอนแต่ไม่เกี่ยวข้องกับในสหรัฐอเมริกานั่นหมายความว่าสหรัฐอเมริกาอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากครับเพราะเป็นสาขาใหญ่ที่สำคัญไปมากกว่านั้น นะครับเงิน ที่อยู่ในแบงก์ตอนนี้รัฐบาลรับผิดชอบเพียง สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเลยกว่านี้ก็ไม่รับผิดชอบส่วนพันธบัตรที่ซื้อไว้ รัฐบาลก็ไม่ทำการค้ำประกันด้วยจึงเป็นปัญหาใหญ่นักลงทุนกำลังตื่นตระหนกอย่างต่อเนื่องและตอนนี้การล้มลงอีก นะครับของธนาคาร Signature ซึ่งเป็นธนาคารที่ปล่อยกู้ให้กับ ผู้ทำธุรกิจบิตคอยยิ่งเกิดการผวามาหมาดหมาดไม่ทันไรเอาอีกแล้วมีแนวโน้มจะล้มลงอีก ต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดถ้าสหรัฐอเมริกาไม่แก้จากจุดเริ่มต้น นะครับคือการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกันจะเป็นปัญหาใหญ่นะครับและมันจะบานปลายเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สาม อย่างแน่นอนเหมือนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสงครามโลกครั้งที่สองที่มีเป้าหมายหลักคือการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น มาสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน
Kick.